งานดีเงินดีครอบครัวดีสุขภาพดีที่สำคัญนะมีโชคหมู่ร่วมกันอีกสักงวดจะเป็นไงนะคะงวดนี้ ถ้าเข้าอีกสักงวดก็จะเป็นงวดที่ แปดแล้วนะนะคะนะคะเอ้ามามามา ด้านหลังมีพ่อปู่แม่ย่าด้วยเห็นไหมคะ เลขที่ เลขที่อาจารย์เข้ไม่ตัดพูดง่ายๆไปทำบุญสายบุญรอบที่แล้วเนี่ยที่ไม่ตัดเลยที่ไม่ตัดเลยนะที่รักนะ ที่ไม่ตัดเลยนะ เดี๋ยววงวงกลมไว้สีแดงไว้พี่ๆเห็นนะ ไม่กล้าตัดออกเลย
แฟนเพจที่เพิ่งเข้ามานะครับ เอะถามว่า เอฟ หรือยังคะน้ำปลาร้า
อาจารย์น่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะน้ำปลาร้า
แฟน
เอฟ แล้วจ้ะพี่นิกูลอยากได้ให้พิมพ์ปอปลาเลขหนึ่งจ้ะอยากได้กี่ขวดพิมพ์มาจ้ะปอปลาเลขหนึ่งก็คือหนึ่งขวดถ้าปอปลาเลขหนึ่งเท่ากับสองคือสองขวดถ้าปอปลาเลขหนึ่งเท่ากับสิบคือสิบขวดนะที่รักนะนะอ้าวที่ไม่ ที่อาจารย์เข้ไม่สามารถที่จะตัดออกไล่เลยคือเลขนี้ค่ะ ศูนย์สอง สองศูนย์ไปกลับกันเองเด้อที่รักเด้ออันนี้พูดกันถึงเลขหวยก่อนนะคะเลขหวยเลขแรกมาจากพญาเต่างอยค่ะไปเสี่ยงเซียมซีมานะคะนะที่รักนะคะสองศูนย์สองกับศูนย์สอง ศูนย์สองสองศูนย์ตัดทิ้งไม่ได้ค่ะนะสำหรับอาจารย์เคนะคะต้องมีศูนย์สองสองศูนย์อยู่ด้วยนะที่รักนะคะ
ตัดไม่ลง
ต่อไปค่ะเลขต่อไปค่ะคำชะโนด เดี๋ยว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  หวยคำชะโนดมาแล้วจ้า จะได้หายคิดถึงกันไง <laughs> เอาเสียงดังข่มเขาไว้ก่อน <laughs> ถ้าเราถูกถ้าถ้าเป็นหวยสูตรถ้าเราถูกร่วมกันจะเป็นงวดที่แปดนะที่รักนะแต่อันเนี้ยคือ ยอมรับว่าเมื่อทริปที่แล้วเนี่ยนะคะไปคุยงานด้วยไปอะไรด้วยแล้วก็เลยไปทำบุญด้วยเป็นทริปของโชคลาภโดยเฉพาะไปขอโชคขอลาภของานดีเงินดีความรักดีความสุขดีครอบครัวดีโชคลาภดีตั้งใจบอกแฟนเพจแบบนี้เลยนะ
ไปบวงสรวงน้ำปลาร้าด้วย
แล้วก็ไปบวงสรวงน้ำปลาร้ามาด้วยจ้ะ นะคะอ่ะ ใครที่ฟังอยู่ ใครที่ฟังอยู่กับที่รักขา หวยที่ตัดไม่ได้เลยค่ะนะคะเลขพญาเต่างอยมีแค่มีไม้หนึ่งก็คือสองศูนย์สองกับศูนย์สอง ศูนย์สองสองศูนย์ต้องกลับเองนะคะนะที่รักนะต่อไปเป็นเลขคำชะโนดคำชะโนดมาแล้วจ้า โค้งสุดท้ายของหวยที่รักขา โค้งสุดท้ายแล้วนะคะนะศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสามอันนี้เป็นเลขบัตรที่อาจารย์เคกับอาจารย์ชัดนะคะเข้าไปทำพิธีบวงสรวงที่จับคิวได้ค่ะ เลขคำชะโนดนะคะเลขคำชะโนดมาแล้วนะจ๊ะที่รักนะเห็นกันชัดเจนไหมจ๊ะ ต่อไปค่ะคือเลขขันน้ำมนต์ เลขขันน้ำมนต์นะคะอาจารย์เคตีได้คือสองแปดเก้า เก้ากับหกเป็นเลขเดียวกันจะกลายเป็นสองแปดหกคือเลขที่ควรระวังค่ะเลขที่ควรระวังนะเห็นกันชัดไหมเอ่ยที่รักเห็นกันชัดไหมจ๊ะมีสะดุดมีอะไรไหมเอ่ยบอกอาจารย์เคได้เด้อ นะคะ หางนี้ อันนี้คือเลขคำชะโนดกับเลขพญาเต่างอยที่ไปเสี่ยงโชคมานะคะนะต่อไปค่ะอาจารย์เคจะตัดเลขสองตัวให้เลขที่เน้นให้จะมีเลข สามตัวเด่นเน้นให้คือเจ็ดห้าเก้าเลขสวยนุ้ง เจ็ดห้าเก้าและสอง หนึ่งหกค่ะ
อุ้ยบอก
เจ็ดห้าเก้าและสองหนึ่งหกสามตัวเด่นที่เน้นให้นะคะ
ใครอ่ะ ครบรอบแต่งงานยี่สิบหกปี
นะคะยี่สิบหกพอดีเลยใช่ไหม้
โอ ว่าพี่ลุงทิวาสวัสดีครับ
พี่ลุงสิพี่ลุงที่ว่าอานะคะ
ครบรอบยี่สิบหกปีเป็นสองหกสองเก้านะอ่า
โอ้โห อ่าขอแสดงความยินดีด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะ
สองหกสองเก้านะ
อ่ะเลขที่เน้นให้สามตัวเด่นคือเจ็ดห้าเก้าและสองหนึ่งหกเน้นนิดนึงค่ะระวังจะกลายเป็นสองหนึ่งเก้า เจ็ดห้าเก้าจะกลายเป็นเจ็ดห้าหกเน้นนิดนึงนะคะนะ
เอ๊ะ
สองตัวเน้นนะคะ
เลข เลขเก้าเจ็ดสองอาจารย์
เน้นให้แล้วนะ
เลขเก้าเจ็ดสองอาจารย์มันจะออกสองเจ็ดเก้าหรือเปล่าวันนี้
ไม่แน่นะ
ลุ้นเนาะทุกงวดเลยมันมันอยู่ในสูตรตลอดเลยอ่ะ
มันไม่แน่นะพี่จ๋าอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> ใช่ไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะที่รักนะสามตัวเลสามตัวรอง เลขที่เน้นให้คือสองเจ็ดเก้า ระวังจะกลับเป็นสอง เจ็ดหกนะเลขแรกนะคะเดี๋ยวเน้นเลขที่สองให้นะคะ
เดี๋ยวขอชูให้ดูหน่อยนะ
อ่าหนึ่งสามห้ากับ หกแปดสี่อาจารย์ชัดเขาก็ไปคำชะโนดมาด้วยกันไงเราไปเปิดดวงทรัพย์มาแล้วนะถามเขาสักหน่อยนะฮะ
อ่ะขอหนึ่งสามห้าแล้วกัน
หนึ่งสามห้านะจ๊ะ อ่าที่ราคา สองตัวเน้นเน้นปังปังโค้งสุดท้ายมาแล้วจ้ะโค้งสุดท้ายมาแล้วนะจ๊ะ นะ นะพี่กันตาบอกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างเหลือเชื่อขอบคุณมากๆค่ะนะสองเจ็ดเก้ากับหนึ่งสามห้าค่ะสามตัวรองนะสองเจ็ดเก้าและหนึ่งสามห้าถ้าสองตัวเด่นก็คือเจ็ดห้าเก้าระวังกลายเป็นเจ็ดห้าหกนะแล้วก็สองหนึ่งหกระวังจะเป็นสองหนึ่งเก้าค่ะที่รักขานะคะ
อาจารย์ขานิ้วบางเก้าแปดสี่
โอ้นะคะอ่ะบังแล้วไหม
ลงหน่อยค่ะลงหน่อยค่ะ
อ่ะได้ไหมจ๊ะ
ไม่เห็นอ่ะโอเค
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
เห็นไหมเอ่ยที่รัก capture เลยนะอาจารย์เคเน้นให้แล้วนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ อาจารย์เคเน้นให้แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะที่รักนะ
เลขที่ให้ทุกเลขนะครับวิชโจทย์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบเลขไหนเล่นเลขนั้น
จ้ะ
ถูกใจเลขไหนก็เลือกเลขนั้น
นะ
เป็นแนวทางให้นะ
อาจารย์เคเป็นแนวทางแต่อาจารย์เคของอาจารย์เคเนี่ยเข้ามาแล้วเจ็ดงวดนะและอาจารย์เคอยากจะบอกพี่ๆว่า ถามเจ้าของเพจถ้าเป็นหวยในสูตรนะถ้าเป็นในสูตรเนี่ยค่อยมักค่อยเล่นทุกเลขเลยแม้ว่าอาจารย์เคสามสามตัวเด่นมีสามหางใช่ไหมสามตัวรองมีสามหางใช่ไหมคะ อ่าพี่อาจารย์เควงให้พี่ๆก็จริงแต่ถามอาจารย์เคอาจารย์เคเล่นครบสามหางนะบอกไว้ก่อนนะคะนะนะอ้าวต่อค่ะวันนี้อาจารย์เคสวยมากอุ้ยน่ารักจังเลยแฟนเพจชมอย่างนี้ตัวลอยเลยนะคะตัวลอยเลยอ่ะไปเลขสองตัวชุดสองตัวเนี่ยเข้ามาแล้วสี่งวด ห้างวดเข้ามาแล้วห้างวดนะที่รักสามตัวหมุนสี่ครั้งตอนนี้ยังไม่เข้าสามตัวรางวัลที่หนึ่งแต่เข้าสามตัวหมุนสี่ครั้งมาแล้วสองรอบสองงวดนะคะสองตัวเข้ามาแล้วทั้งหมด ห้างวดนะคะรวมเมื่องวดที่แล้วด้วยคือห้างวดนะอ้าวต่อไปจะที่รักขา ต่อไปจะจะเป็นชุด สองตัว นะคะสองตัวเด่นจำนวนทั้งหมดสี่ชุดชุดละสามหางค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะอาจารย์แค่ขออนุญาตเขียนว่าสองเด่นดีไหมพี่ๆจะได้เข้าใจสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะต้องกลับเองเด้อที่รักเด้อแล้วก็สี่ห้าห้าสี่นะจ๊ะ นะสี่ห้าห้าสี่เอา capture ที่รักขาทันไหมทันไหมโค้งสุดท้ายทันไหมคะ ไม่รู้ว่าคนฟังห่วงหรือเปล่านะคนไลค์ก็กำลังจะห่วงแล้วนะต้องรีบ capture ไว้นะต้องรีบ capture ไว้นะ
อาจารย์ลงหน่อย ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ทันไหมจ๊ะ
อ่าลง
อ่ะเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะที่รัก เห็นไหมจ๊ะ สองตัวเด่นนะคะเลขที่เน้นให้มีสามสี่สี่เจ็ดสองเจ็ดหกแปดระวังหกกระดกเป็นเก้าจะกลายเป็นเก้าแปดที่รักนะแล้วก็มีห้าสามแล้วก็สี่แปดค่ะแล้วก็มีสองหนึ่งแล้วก็สี่ห้าค่ะที่รักค่ะนะคะอุ้ยสี่มาแรง
อันนี้คือวง อันนี้คือวงเน้นเนาะ
เลขเน้นเลขเน้นเลขเน้นแต่ถามอาจารย์เคอาจารย์เคซื้อทุกเลขนะคะชัดเจนกราบขอบพระคุณมากค่ะอยากได้สร้อยสามกษัตริย์ได้จ้ะ ได้จ้ะได้ จ้ะรอสักครู่นะจ๊ะพี่จันนะคะ อุ้ยแฟนเพจของอาจารย์เคคงคิดถึงอาจารย์เคน่าดูไม่ได้เอฟกันเลยนะคะ หลายวันมาแล้วใช่ไหมล่ะ